สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เล่าสู่กันฟังแอฟริกาใต้นะคะ วันนี้อยู่ที่รถบ้านค่ะท่านผู้ชม วัยรุ่นเขาสั่งมานะคะ เขาบอกว่าไม่นอนนะคะ ที่บ้านมันไม่เท่เขาอยากจะนอนรถบ้านกันค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะพี่ก็ได้มาทำการทำความสะอาดค่ะยกใหญ่นะคะ เพราะว่าน้องๆที่มาจากเมืองไทยนะคะ เดินทางมาประเทศแอฟริกาใต้ เพื่อจะมาช่วยงานพี่กัญญานะคะ วันนี้พี่ก็เตรียมจัดท่านผู้ชมดู เตรียมจัดข้าวของดูดฝุ่นนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็งานหนักนะคะ วันนี้ก็ทำงานคนเดียวนะคะ คุณสามีไปทำงานนะคะ ก็ช่วง เก็บกวาดเช็ดถูท่านผู้ชม ก็ปัดฝุ่นดูดฝุ่นนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะโชว์อีกรอบหนึ่งนะคะ วัยรุ่นสั่งมาท่านผู้ชม น้องๆสั่งมานะคะ รถบ้านทำความสะอาดแป๊บนะคะ ดูข้าวของพี่ด้านในก็เป็นห้องนอนเนาะ ฝั่งนี้เป็นห้องครัวนะคะ ก็ข้าวของนะคะกระจัดกระจายหน่อย เตาแก๊สที่อยู่ นั่งเล่นนะคะทำกับข้าวนะคะ ยังไม่มีอะไรท่านผู้ชมยังไม่ทำอะไรนะคะ ช่วงนี้ก็หยุดไปเที่ยวก่อนนะคะ รถบ้านก็ยกให้น้องๆนะคะ น้องๆบอกว่าจะยึดรถบ้านโอเคไม่เป็นไรนะคะ พี่ก็จัดให้นะคะ วัยรุ่นสั่งมาค่ะ วัยรุ่นสั่งมา โอเคนะคะ ไว้เจอกันใกล้เสร็จนะคะ
Kom genoeg. Dan sy hek regmaak.
ถูนะคะ นี่ก็เป็นผ้าชุบน้ำร้อนนะคะ แล้วก็เช็ดฝุ่นออกนะคะ เช็ดฝุ่นออกนะคะ เพราะว่าเราใช้ตกปลาไปเที่ยวแคมปิ้งต่างจังหวัดนะคะ วันนี้เราก็จะหยุดพักใช้หน่อยนึงนะคะ ให้น้องๆได้หลับได้นอนนะคะ ก็เล่นๆสนุกๆเนาะ อันนี้ก็เป็นผ้าห่มนะคะ ก็ซึ่งพี่เองก็ได้ซักมาแล้วนะคะผ้าห่มใหม่หอมๆเลยค่ะ ก็เตรียมไว้ให้ เด็กๆน้องๆนอนนะคะ เดี๋ยวพี่จะมาปูที่นอนนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นข้าวของอุปกรณ์แคมปิ้งเสื้อผ้าทั้งหมดพี่ก็จะเก็บกลับบ้านนะคะ เก็บกลับบ้าน แล้วก็จะปูที่นอนให้กับน้องๆนะคะ ยังไม่เสร็จค่ะเหลืออีกเยอะนะคะยังไกลเลยนะผ้าปูชั้นที่1ค่ะท่านผู้ชม ผ้าพี่มีประวัตินะคะ ผ้าผืนนี้จ้างตั้งแต่คุณสามีอายุ 17-18 ไปเป็นทหารนะคะท่านผู้ชมยังอยู่นะคะ ตอนนี้สามี 53 นะคะ ผ้า นายทหารยังอยู่ค่ะ มานำมาปูให้กับน้องๆนะผ้าปูเตียงชั้นที่2ค่ะ ที่3นะคะผืนที่3ก็ปูลงไปเลยท่านผู้ชม จัดเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับห้องนอนของน้องๆที่กำลังจะเดินทางมาจากเมืองไทยนะคะท่านผู้ชมรู้สึกว่าผ้าห่มก็เยอะแยะนะคะ ปูหลายชั้นท่านผู้ชม เพราะว่าตอนดึกกลางคืนมันหนาวมากนะคะท่านผู้ชม อากาศที่นี่ก็ เปลี่ยนแปลงบ่อยท่านผู้ชมเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนมีทุกฤดูนะคะ ในวันเดียวนะคะ ก็กันไว้เนาะ เรียบร้อยจ้า เป็นอันว่าจัดเสร็จเรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม โอ้โห ตกเย็นพอดีนะคะ ขวามือก็ที่แขวนเสื้อผ้านะคะ ไว้ให้น้องๆที่จะมาจากเมืองไทยนะคะ ฝั่งซ้ายมือก็เป็นครัวเล็กๆนะคะท่านผู้ชม ข้าวของนะคะ เครื่องดื่มเครื่องปรุงนะคะ แก้วน้ำด้านล่างก็ เป็นเครื่องครัวเครื่องปรุงแล้วก็หม้อกระทะนะคะ ด้านล่างก็ หลายๆอย่างนะคะท่านผู้ชม ห้องนอนแล้วก็จัดเสร็จแล้วสำหรับ2คนนะคะ2คน นะคะผ้าขนหนูด้วยที่ชาร์จแบตเตอรี่ USB นะคะ ฝั่งด้านบนนะคะ ก็สำหรับ2คนนะคะ ก็ขนาดพอดีนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะ ใช้ได้ค่ะใช้ได้ ถ้ามองมาจากฝั่งห้องนอนท่านผู้ชม ก็เป็นครัวเป็น ที่เก็บจัดเก็บเสื้อผ้าเข้าของอุปกรณ์นะคะ ต่างๆนะคะ แล้วก็ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นเล็กๆนะคะ ขนาดพอดีนะคะ ประมาณนี้ท่านผู้ชม เรียบร้อยนะคะรถบ้านของเราตามสั่งวัยรุ่นนะคะ จากเมืองไทยบอกขอยึดรถบ้านเจ๊นะคะ เจ๊ก็เอาไปเลยนะคะ ไปนอนได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่คัญญาก็ขอฝากการติดตามไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบถ้ารักคลิปนี้ก็กด ถูกไลค์ พูดไม่เป็น กดถูกใจ กดไลค์ Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยเกือบไม่รอด พูดไม่เป็นเนาะ ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ